สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้นะครับเรามาอยู่ที่สวนของคุณพี่วิสุทธ์นะครับคุณพี่วิสุทธ์เนี่ยเป็นแปลงปลูกแปลงแรกๆของจังหวัดสุราษฎร์ธานีเลยตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอวิภาวดีนะครับจังหวัดสุราษฎร์ธานีแปลงนี้อยู่กับปาล์มน้ำมันนะซึ่งเป็นแปลงปลูกที่ปลูกปาล์มน้ำมันมาพร้อมๆกับปลูกไม้ฮวงหัวลี่ด้วยนะฮะไม้ฮวงหัวลี่ตัวนี้คือไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนนะครับเป็นพืชเศรษฐกิจหลักมาแรงของเกษตรกรชาวไทยทุกจังหวัดตอนนี้มีปลูกกันทุกจังหวัดในประเทศไทยท่านเห็นไหมครับต้นนี้เนี่ยอายุแค่1 ปี 9 เดือนเท่านั้นนะครับรบกวนพี่วิสุทธ์แนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับผมวิสุทธิ์ ฉิมเทียมครับอยู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
อันนี้เราเคยมาถ่ายรอบหนึ่งละตอนที่ปลูกเมื่อปีที่แล้วเราถ่ายรอบหนึ่งแล้วนะครับตอนนั้นคือต้นสูงประมาณนี้เอง
ใช่
เล็กๆยังเล็กๆอยู่เลยต้นประมาณนิ้วก้อยนะฮะยังเล็ก
ตอนแรก ครับ
ประมาณนิ้วก้อยแค่นั้นเองนะครับสูงประมาณนี้1 ปีผ่านไปท่านดูครับ1 ปีผ่านไปนี่คืออะไรนี่คือไม้ฮวงหัวลี่นะครับไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีน
เท่าแขนนี่
แล้วตอนนี้นะครับใหญ่มากครับตอนนี้ถือว่าเป็นไม้ที่แพงที่สุดในประเทศไทยไม่มีพืชชนิดไหนที่แพงเท่าตัวนี้แล้วนะครับเพราะว่าเมื่อก่อนเราเข้าใจว่าไม้ที่แพงที่สุดในประเทศไทยคือไม้พยุงไทยเมื่อก่อนถูกต้องนะครับ Derbyia cochinchinaensis นั่นคือพยุงไทยแพงที่สุดในไทยแต่ตอนนี้มันมีไม้ที่แพงกว่าพยุงไทย15 เท่านะฮะก็คือไม้ฮวงหัวลี่นี่เองพยุงฮวงหัวลี่ Derbyia odorifera นะครับ Derbyia tonkinensis ตัวนี้คือไม้ฮวงหัวลี่นี่เอง คราวนี้สวนนี้ทำไมเราสนใจที่อยากจะต้องมาถ่ายทำต้องถ่ายทำให้ได้เพราะอะไรครับเราอยากจะติดตามให้ท่านเกษตรกรทั่วทั้งประเทศไทยได้เข้าใจนะครับได้รู้ได้เห็นของจริงว่า มันปลูกแซมกับพืชเศรษฐกิจหลักของเราได้ไหมนะครับอันนี้ได้เห็นเลยตัวนี้คือไม้ฮวงหัวลี่ที่ปลูกมา1 ปี 9 เดือนเดือนมิถุนา62ใช่ไหมฮะ
ครับครับ
ที่ปลูกมิถุนา62นะครับตอนนี้เป็นเดือนมีนาครับปี64นะครับก็ผ่านมา1 ปี 9 เดือนคุณดูครับ มันใหญ่ขนาดนี้ความสูงอยู่ที่ประมาณ 5-6 นิ้วก็ปลูกพร้อมๆกับคุณพี่เรืองวิทย์นะฮะปลูกมาแล้วไม่ได้ใหญ่ต้นเดียวนะมันใหญ่หลายต้นนะครับดูต้นข้างหลังก่อนอ่ะ อันนี้ก็ใหญ่นะฮะเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ประมาณ2 นิ้ว2 นิ้วกว่าๆด้วยซ้ำ2 นิ้วกว่าๆอันนี้คือลำต้นนะครับอันนี้ไม้ค้ำที่จริงตัวนี้เอาไม้ออกได้แล้วนะครับไม่ต้องค้ำละถ้ารุ่นนี้คือปล่อยได้เลย
พอเราไหว้ขึ้นเราต้อง มีภาระไหม
แล้วปลูกคู่กับอะไรท่านลองดูครับ
แบ่งผมไม่
นี่คือปาล์มนะฮะปาล์มน้ำมัน
ไม่ได้
เนี่ยผมอยากให้ท่านเห็นนะครับอันนี้คือปาล์มน้ำมันที่ให้ผลผลิตอยู่ตอนนี้นะครับคือมันเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์นะฮะว่าไม้ที่เราปลูกปาล์มน้ำมันตอนนี้มันมีรายได้จากปาล์มน้ำมันคุณวิสุทธ์ก็มีรายได้จากปาล์มนะครับสวนยางพาราเราพาไปดูมาแล้วนะครับที่เขาปลูกข้างสวนยางหรือว่าล้มสวนยางปลูกไปเลยแต่ตัวนี้เรายังไม่เคยเห็นนะว่า ไม้ตัวนี้ปลูกคู่กับปาล์มคุณเห็นไหมครับซ้ายมือขวามือ อันนี้คือร่องปาล์มนะแทนที่คุณจะปลูกปาล์มไว้แล้วคุณเก็บผลผลิตจากปาล์มอย่างเดียวนะครับคุณก็จะมีรายได้จากตัวนี้อีก 10 ปีผ่านไป
ไอ้มันมีอยู่สองแบบถ้าว่าเราได้ไอ้ พลิกฟื้นกับไอ้รถไถ
ต้นหนึ่งนะครับมูลค่าแต่ละต้นเนี่ยมันแพงมากนะฮะคุณวิสุทธ์ตัวนี้วิธีการปลูกดูแลรักษาเนี่ยปลูกยังไงครับตอนที่ปลูกมาขุดหลุมลึกไหมอะไรยังไง
รถไถจานนะ ขุดหลุมก็ไอ้เสมอ กับถุงเดิมอ่ะ
ครับ
ถุงเดิมถุงปลูกพ่อเลี้ยงไม่ต้องใหญ่
คือไม่ต้องใหญ่ไม่ต้องอะไรเลย
ประมาณสักครึ่งศอก
ครึ่งศอก
ครึ่งศอกเราไม่ฝังให้มิดนะเราเอาดินถมอีกทีนึง
ครับผม อ๋อ
ให้รากมันพอลงไปมันไม่เจอดินแข็งให้ดินมันร่วน
ครับ ครับผม
แล้วอีกอย่างหนึ่งสำคัญที่ผม ประสบการณ์
ครับ
ดินที่เราไม่ได้ใช้รถไถลงลูกจานใช่ไหม
ครับ
แบบนั้นอ่ะมันดินแน่นมันไม่ค่อยโตเท่าไหร่แต่ถ้าเราได้ลงจานใช่ไหม
อ๋อ อันนี้คือไถก่อน
ใช้รถไถ ไถก่อนแล้วปลูก
ไถร่องนะฮะ
มันจะใหญ่กว่า
ไถร่องมันจะโตได้เร็วกว่านะครับ
เร็วกว่า
ไถตัดไปเลยนะครับตัดไปตัดมาตรงระหว่างร่องปาล์มตัวนี้คือร่องกลางของปาล์มเลย
ใช่ ร่องกลาง
แล้วปาล์มนี่คุณวิสุทธ์ปลูกมากี่ปีแล้วครับตอนแรก
ปาล์มตัวนี้มัน3 ปีครึ่งตอนที่ ผมปิดสมุดนะแต่ตอนนี้มัน4 เข้า 4 ปีแล้ว
อ๋อเข้า4 ปีแสดงว่าเราปลูกปาล์มมา2 ปี
ครับ
แล้วก็ปลูกตัวนี้ได้เลย
ใช่ใช่
ปลูกปาล์มมา2 ปีนะครับของคุณพี่วิสุทธ์ปลูกปาล์มมา2 ปีแล้วก็ปลูกตัวนี้ตัวนี้นี่อย่างน้อยๆคุณวิสุทธ์รู้ว่ามันแพงแน่นอน แพงแน่นอน
ใช่ครับใช่ใช่ตลาดสำคัญ
ตัวนี้ คุณวิสุทธ์ศึกษามาจากที่ไหนครับกว่าจะตัดสินใจปลูกได้
ก็ศึกษาในเน็ตนะครับ
ครับอยู่ใน YouTube อยู่ใน Google
เน็ต YouTube และในเน็ตครับศึกษาจากต่างประเทศ
ครับผม
แล้วก็มาเจอคุณโต้งก็คือโอเคอะเพราะว่าเรารู้แล้วต้นทาง
ครับผม ครับ
ตลาดเป็นยังไงเราต้องเอาตลาดเป็นหลักใช่ไหมครับ
ครับผม ครับผมใช่ต้องใช้ตลาดนำ
ตลาด ตลาดนำแล้วทีนี้การเปลี่ยนแปลงเราก็ต้องเปลี่ยนแปลงแล้ว
ครับ
โลกยุคนี้เราจะอยู่กับปาล์มกับยางไม่ได้หรอก
แต่ที่จริง
เพราะว่ามันก็อยู่แค่นั้นแหละ
ครับ
พอมีกินแต่
ทั้งปาล์มทั้งยางปลูกกันมาตั้งเท่าไหร่แล้วก็ไม่เห็นจะรวย
ปลูก <laughs> เยอะแล้วของผมโน่นโค่นไปอีกแปลงแล้วนั่นที่ว่างๆจะปลูก
ครับ ครับผม
ตัวนี้อีกต่อ
ครับคืออย่างนี้ครับเราไม่ได้บอกว่าเราจะปลูกเชิงเดี่ยวตัวนี้นะฮะ
ใช่
ถามว่าปาล์มเนี่ยปาล์มได้ไหมตอนนี้ได้ผลผลิตหรือยัง
นั่นลูกไง
นี่ลูกแล้ว
ลูกเยอะ
คุณวิสุทธ์ผมอยากให้คุณวิสุทธ์พาดูนิดนึงว่ามันโตต้นเดียวหรือเปล่าไม่ได้โตต้นเดียวนะ
ใช่ปลาเด้อ ใช่ใช่
โอเคเดี๋ยวเชิญมาดูทางนี้ครับดูทางนี้นิดนึง
ครับ
ต้นนี้ไม่ได้ตัดแต่งกิ่งต้นนี้อาจจะยังไม่โตเท่าไหร่นะครับ
ใช่ใช่ ครับ
ที่จริงแล้วแต่ต้นนี้ คุณมาดูนะครับไม่ได้โตต้นเดียวอันนี้ มันทิ้งใบนิดนึงแต่ว่าคุณดูลำต้นฮะมันไม่เล็กนะ มันเป็นฤดูผลัดใบแค่นั้นเองเดี๋ยวพอฤดูฝนมามันก็จะสวยเหมือนเดิม นะครับตรงนี้อีกอ้าว มาให้ดูเห็นกันนะครับตรงๆเลย อันนี้ไม่มีการเตรียมกันมาก่อนนะฮะเรามาดูของจริงเลย นี่ครับอันนี้คือต้นจริงๆของเขาไม้ฮวงหัวลี่เลย
อืม
สวย ปาล์มนี่ก็โอ้นี่โตนี่ก็โต
โตด้วยตอนนี้
เนี่ยลองดูนะครับขึ้นไปถึงข้างบนเลย ดูครับความสูงเนี่ยรุ่นประมาณสัก 5-6 เมตรได้นะประมาณ6 เมตร นะครับประมาณ6 เมตรเลยตัวนี้เนี่ยคุณวิสุทธ์มั่นใจไหมว่า มันน่าจะตัดได้ใน10 ปีเพราะนี้ปี9 เดือนนะ
ผมมั่นใจครับ
เพิ่งจะปี9 เดือนยังโตได้ขนาดนี้
เพราะว่าผมที่ศึกษามาเขาก็ ตัดได้ตั้งแต่ช่วง10 ปีแหละ8 ปีก็ได้แต่ว่า
8 ปีก็ได้แต่มันต้อง
เรา คอยราคาหน่อยเพราะว่ามันแก่นมากมันก็แพงขึ้นไปใช่ไหม
ครับ 8 ปีนี่มันจะต้องดูแลดีหมายถึงว่าดินคุณต้องดีจริง
อืมใช่ใช่ครับ
ดินคุณต้องดีน้ำคุณต้องดีนะฮะคุณต้องดูแลดีจริงๆถึง8ปีขุดขายได้แต่ว่าตัวนี้เราไม่ได้รีบ
อืม ตียาวๆกันไปเออ
ครับ เราไม่ได้รีบเพราะอะไรเพราะผมจะให้พามาดูตรงนี้ครับคุณวิสุทธิ์รบกวนคุณวิสุทธิ์พามาดูปาล์มนิดนึง อันนี้นะครับเห็นไหมมันไม่ได้โตต้นเดียวมันโต หลายนะครับเยอะหลายต้นเลย
อันนี้มันก็โตไปแต่ไอ้ปาล์มเราก็มีรายได้ไปมัน
โต นี่ครับคุณวิสุทธิ์ไอ้ตัวนี้คุณวิสุทธิ์ผมอยากให้คุณวิสุทธิ์ แนะนำนิดนึงว่าปาล์มอย่างนี้ขายได้แล้วใช่ไหม
ขายได้แล้วครับเนี่ย
ตอนนี้คุณ
มันสุกแล้วด้วยนี่อันนี้ที่สุกแล้วนี่
สุกแล้วใช่ไหมไหนเอามาดูฝั่งนี้
เริ่มสุกแล้วนี่
อ๋ออันนี้แบบนี้คือสุก
เริ่มแล้วนี่เริ่มแล้วมันสุกหลายเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย
แบบนี้คือสุก อันนี้เริ่มขายได้แล้ว
ลูกแดงแล้ว
แก่แล้ว
แก่แล้วแก่แล้ว
คุณวิสุทธิ์ครับตัวนี้คุณวิสุทธิ์เริ่มมีรายได้จากมันเยอะหรือยังครับ
ก็ ผมตัดตอนนี้ก็ได้ทีหนึ่ง2
ตอนนี้ขายได้แล้ว
ตันกว่าช่วงหน้าแล้ง
2 ตันกว่า
2 ตันกว่าแปลงนี้ ครับช่วงหน้าแล้ง
ก็ถือว่าจากนี้ต่อไปเนี่ยมีรายได้ตลอด
ก็ตันโลละ6 บาทกว่าตอนนี้
โอ้
6 บาทกว่า
โลละ6 บาทกว่า
ครับ
ถือว่าเป็นราคาที่ดีนะ
ก็ มันขึ้นแกว่งอยู่
5-6 บาทนะครับในพื้นที่จริงเนี่ยตอนนี้5 ถึง 6 บาทนะฮะแทนที่จะรอไม้ฮวงหัวลี่
ใช่ใช่
รอตัวนี้แต่มีรายได้จาก2ทาง
มีรายได้จากปาล์มไปด้วย
จากที่คิดมาเอาผมอยากสัมภาษณ์นะครับวันนี้อยากให้เห็นของจริงด้วยสัมภาษณ์จริงๆด้วยว่าไม้ฮวงหัวลี่มันอยู่ข้างๆตัวนี้อยู่ตรงนี้คุณวิสุทธิ์คิดตั้งแต่แรกแล้วว่าอยากมีรายได้จาก2ทาง
ใช่
คือเราไม่ได้อยากฝากชีวิตไว้กับปาล์มอย่างเดียวเพราะปาล์มราคาแบบนี้มันก็อยู่ประมาณนี้ ถามว่า
พอกินพออยู่ว่างั้น
พอกินพออยู่เอาแบบรวยเลยเนี่ยอยู่ๆเงินโป๊ะมา5
อ่า
ล้าน10 ล้านบาทเป็นไปไม่ได้เลย
ไม่ได้ไม่ได้
เป็นไปไม่ได้แต่ว่าตอนนี้คือตอนแรกอะผมรู้คุณวิสุทธิ์คิดละในใจคิดแล้วว่าอยากมีตัวนี้มาเสริมแล้วทุกวันนี้มีตัวนี้มาเสริมแล้วตัวนี้มันโตตามเนี้ยคุณวิสุทธิ์คิดว่าตามที่เราคิดไว้ไหม ตามแผนไหม
ก็ ได้ตามใจหวังนะครับ
ตามใจหวัง
ตามใจหวังเลย
แล้วก็มีความหวังกับตัวนี้แน่นอน
ใช่ครับ
คือตัวนี้มันจะราคาเท่าไหร่ไม่เป็นไรเราเลี้ยงดูเลี้ยงสวนไปหมายถึงว่าเลี้ยงค่าคนงานมีค่าใช้จ่ายมีรายได้เข้ามาตลอดมีรายได้ประจำทุก15
ตลาด
วัน
ครับ
มันจะมีรายได้ประจำจากปาล์มน้ำมันเนี่ยปกติทำปาล์มอยู่แล้วเพราะฉะนั้นสวนปาล์มนะครับผมแนะนำนะครับสวนปาล์มที่อยู่ทุกที่ในประเทศไทยเนี่ยท่านดูไว้นะครับดูไว้เป็นตัวอย่างสวนนี้เป็นสวนที่ทำแล้วได้ผลแล้วนะครับต้น ไม้ฮวงหัวลี่อยู่ตรงนี้นี่เองนะฮะสวยงามมากอยู่ตรงนี้แล้วก็ปาล์มก็อยู่ตรงนี้ปาล์มนี่ดกมากนะครับเวลาเราให้ปุ๋ยปาล์ม
รอบคอว่างั้นนะรอบคอเลย
นะ เราตัดหญ้าเราให้ปุ๋ยปาล์มดูแลปาล์มไอ้ตัวนี้มันก็ได้ด้วย
ใช่ครับเป็นพื้นที่
ก็อยากฝากนะครับเกษตรกรฝากไว้เลยนะครับเกษตรกรทางบ้านนะฮะมีรายได้จาก2ทางนะครับคุณอย่าฝากชีวิตไว้กับอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับปาล์มน้ำมันมันโอเคมันได้ไปละแต่ที่แน่ๆ10 ปีผ่านไป สมมติว่า10 ปีผ่านไปคุณวิสุทธิ์ปลูกมากี่ต้นแล้วครับ ตอนนี้
ผมปลูกทั้งเล็กทั้งใหญ่ผมปลูกร่วม 3,000 แต่ว่ามัน
ประมาณ 3,000 ต้นเลยโอ้โห
แปลงโน้นที่ผ่านมาก็ปลูก
ไม่น้อยนะฮะ ครับ
แต่ว่ามันปลูกที่ปาล์มใหญ่แล้วมันความเจริญเติบโตมันน้อยกว่าตรงนี้
ประมาณ 3,000 เลย โตช้านิดนึงโตช้านิดนึงแต่ถามว่าตายไหมไม่ตาย
ไม่ตายมันยืนอยู่
ไม่ตายแต่ว่าเรา
แค่นั้นแต่ถ้าว่าเราเอาปาล์มล้มลงใช่ไหมมันก็ขึ้นทันที
ครับ
เพราะมันได้รับแสงรับน้ำเต็มที่
ก็อาจจะต้องแต่งใบแต่งอะไรนิดนึง
ใช่แปลงนี้ผมก็แต่ง
ครับถ้าแต่งใบแต่งอะไรนิดนึงเนี่ยมันก็โอเคนะผมว่ามันสามารถที่อยู่ร่วมกันทำรายได้ให้เราได้ทั้งสองทาง10
นิดๆหน่อยๆ อยู่ได้
ปีผ่านไปมันก็ต้องมีเงินมาจากตัวนี้แน่นอน
พอ มี
ไม่มากก็น้อยละ
ครับผม
คุณวิสุทธิ์ปลูกไป
เพราะ
3,000 ต้น อยากฝากเกษตรกรทางบ้านนะครับว่าตัวนี้นะครับ 3,000 ต้นนี่ไม่ได้น้อยนะครับ 3,000 ต้นเนี่ยคือผมดีดตัวเลขให้ดูคร่าวๆใน
ใบสั่งซื้อของผมเรียบร้อย 3,000 ต้น
ครับ
เก็บไว้ในตู้อย่างนี้
ในตลาดจีนนะครับในตลาดจีนเนี่ยมูลค่าต้นละ 50,000 ถึง 100,000 บาทในตลาดจีน 50,000 ถึง 100,000 บาทต่อต้นแต่คราวนี้ถ้าสมมติในเมืองไทยตีต่ำต้นละหมื่นพอ ถ้าสมมติเราตีต่ำๆเลยเอาต้นละหมื่น
ผม ไม่หวังมากนี่ผมเหลือสัก1,000 ต้นผมว่าภูมิใจแล้ว
ถ้าสมมติว่าต้นละหมื่นเนี่ย
ขายได้นะ
ได้ 100% ครับต้นละหมื่น 3,000 ต้นก็เป็นเงินสักประมาณ30 ล้านบาทนะครับอันนี้คือตีต่ำนะมูลค่าต่ำๆแต่ทั้งนั้นทั้งนี้เราก็ต้องดูแลด้วยนะครับดูแลด้วยหมายถึงว่าให้มันใหญ่ให้มันโตซะก่อนปีแรกปีที่2ไม่เกิน2 ปีครับคุณดูแลไม่เกิน2 ปีแค่นั้นหลังจากนั้นปล่อยไปได้เลยครับคุณจะทำปาล์มอะไรคุณทำเต็มที่เลยแต่ที่แน่ๆถ้ามันโตแบบนั้นเนี่ยยังไงมันก็ไปต่อแน่
ให้มันขึ้นรับแสงได้ช่วงแรกมันก็ไปได้
ครับ ก็ช่วงแรกนะครับที่ฝากไว้นะฮะว่าเรามาดูจากหลายๆสวนนะฮะดูสวนของพี่วิสุทธิ์เหมือนกันถ้าเราดูแลให้มันโตมันตั้งตัวได้แบบนี้นะ3 4 5 เมตร5 เมตรไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ปล่อยเลยครับถ้าแทบจะไม่ต้องทำอะไรนะฮะซึ่งเขาจะโตเอง แล้วก็มีรายได้ 3,000 ต้นเนี่ยเป็นเงินประมาณ30 ล้านบาทถ้าคิดถึงว่าเกษตรกรนะครับทั่วไปเรามีที่เป็นร้อยไร่ก็แล้วแต่คุณจะปลูกปาล์มปลูกยางปลูกอ้อยปลูกกล้วยปลูกมันสำปะหลังผมบอกเลย10 ปีผ่านไป ไม่มีทางเก็บตังค์ได้ถึง30 ล้านแน่นอน 100% ที่ร้อยไร่ยังไม่ได้เลย30 ล้านเพราะอะไรครับทุกอย่างตายที่ตลาดนะครับทุกอย่างผลผลิตทางการเกษตรทุกอย่างสุดท้ายตายที่ตลาดถ้าคุณปลูกไปแล้วมูลค่าเพิ่มมันน้อย มันก็ทำเงินให้คุณได้น้อยแต่ตัวนี้ฮวงหัวลี่เนี่ยมันดีตรงที่ว่ามันแพงนะฮะมันแพงอันนี้คือสวนปาล์มจริงๆพี่วิสุทธิ์อยากพามาดูตรงนี้นิดนึง ต้นนะ อันนี้ท่านเห็นนะครับอันนี้เป็นทิวเป็นแถวเลยนะ เนี่ยมันไม่ได้โตต้นเดียวนะครับหลายๆต้นโตแบบนี้เลย
มีหลายต้นมีหลาย ทางนี้ก็แถวนี้ก็เข้าแถวนี้ก็ได้
แถวนู้นก็มี อยากให้มาดูฝั่งนี้ด้วยครับพี่วิสุทธิ์พาไปดูละ อ้าวเห็นของจริงเลยนะครับ
มันจะรกสักหน่อยนะ
จะรกนิดนึงไม่เป็นไร
นี่
เนี่ยครับดูต้นนี้ อันนี้ในสวนปาล์มเลยนะครับต้นนี้แล้วมาดูต้นนี้อีก มันโตทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ อันนี้ต้นขนาดนี้เลย
นี่
นี่ก็โตแบบนี้เลย นี่ไม้ฮวงหัวลี่ตัวนี้มันอาจจะทิ้งใบนิดนึงนะฮะฤดูนี้
ทิ้งใบช่วงนี้
ก็ไม่เป็นไรทิ้งใบแต่แป๊บหนึ่งมันก็โตละ
เดี๋ยวพอฝนมาก็ออกแล้ว
มันก็โตนะครับพี่วิสุทธิ์โตทั้งนั้นเลย
นี่ต้นนี้ก็ใหญ่นะ
ครับโอ้นั่นก็ใหญ่ ฝั่งนี้ใหญ่ทั้งนั้นเลยครับเนี่ยเดี๋ยวเขาหาว่า โตไม่กี่ต้นนะ อันนี้โตครับตัวนี้
<laughs> พาเดินดูให้เต็มที่เลย
อันนี้ก็โตนะ
นี่ไง
อันนี้ก็โต
นี่มัน
โอ้โห
น่าจะเข้าแกนแล้วมั้งนี่
ปีหน้าครับตัวนี้ปีหน้าเข้าแก่นแน่นอน
หน้านี่
มาเดี๋ยวเราคุยกันต่อนิดนึงนะในเรื่องของ
ครับ
ใบรับประกันนิดนึงหมายถึงว่าตัวนี้นะครับ อันนี้พี่วิสุทธ์อาจจะยังไม่เคยเห็นนะตัวนี้ของจริงตัวนี้ก็คือใบสำคัญการขึ้นทะเบียนสถานที่เพาะเลี้ยงพันธุ์พืชอนุรักษ์นะครับเลขบัญชีทะเบียนพาณิชย์ไม่ใช่ทะเบียนเลขที่นะ
ครับครับ
PTS 000290นะครับใบสำคัญนี้ออกให้แก่นายทูปนาคเกษมในนามบริษัทหงมู่ไทยแลนด์ ประทับตาโดยกรมวิชาการเกษตรอันนี้คือใบอนุญาตของไซเตสนะครับไซเตสประเทศไทยว่า
ครับครับ อ๋อนี่ได้มาแล้วนะ
อ๋อได้ครับตัวนี้นะต้องได้ตัวนี้ถ้าไม่ได้ตัวนี้ผมเอาต้นกล้าไหมคุณวิสุทธิ์ปลูกเนี่ย ไม่สามารถออกใบรับรองสายพันธุ์นั้นให้ได้นะเพราะว่าถ้าเราจะมาออกกันเองเนี่ยมัน เวลาส่งออกไม่ได้เพราะเวลาส่งออกคุณจะต้องมาขออนุญาตกับกรมวิชาการเกษตรเหมือนเดิม นะครับเพราะฉะนั้นฝากไว้นะครับต้นกล้านะพยายามถ้าคุณรับต้นกล้ามาจากที่ไหนก็แล้วแต่ให้ถามนะครับถามว่ามีใบรับรองสายพันธุ์ไหม ขึ้นทะเบียนกับกรมวิชาการเกษตรหรือยังเพราะเวลาคุณจะส่งออกคุณจะต้องไปขออนุญาตใบ export permit เขาเรียก export permit ขออนุญาตส่งออกไหม เพราะฉะนั้นจำเป็นนะครับในเรื่องเอกสารสำคัญมากนะฮะวันนี้
ไซเตสมันให้อนุญาตเกี่ยวกับ
พืชที่ติดบัญชีครับผม
พันธุ์พื ชที่อนุรักษ์ใช่ไหม
ใช่พันบัญชี2ตัวนี้มันติดบัญชี2เขาเรียกว่าพืชสกุลพยุง พืชสกุลเดบิเกียคือสกุลพยุงเนี่ยติดบัญชี2ทั้งหมด บัญชี2บัญชี2คือคุณจะต้อง
ห้าม
ขึ้นทะเบียนก่อนขึ้นทะเบียนแล้วเวลาปลูกคุณจะต้องขออนุญาตคือขออนุญาตตั้งแต่เพาะขยายพันธุ์มาละ
ครับ
แล้วปลูกเรียบร้อยพอเวลาจะส่งออกเนี่ย <coughs> เขาจะออกใบ export permit ให้ถ้าเขาไม่ออกใบ export permit ให้นี่แสดงว่าคุณไม่สามารถส่งออกได้ 100% ปลูกไปก็เสียเวลา10 ปีนี่เสียเวลาทิ้งเปล่าเลย
ไม่มีอนุญาต
ไม่มีอะไรเลย ถึงบอกว่าต้นกล้าเถื่อนนะครับที่ซื้อมาจำตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นเนี่ยส่งออกไม่ได้นะครับปลูกมา10 ปีคือเสียเวลาเปล่าเพราะฉะนั้นถามกับผู้ซื้อนะครับผมไม่ได้บอกตรงนี้ว่าคุณจะต้องมาซื้อกับผมนะทั้งหมดนะคือ คุณถามคนที่เอาต้นกล้าพันธุ์มาว่ามีใบขึ้นทะเบียนกับกรมวิชาการเกษตรหรือยังนะครับอันนั้นแล้วเก็บไว้ดีๆของพี่วิสุทธิ์มีใช่ไหม
มีครับ
มีเก็บไว้ดีๆ เพราะว่าใบนี้จะใช้สำหรับการขึ้นทะเบียนเพื่อการส่งออกตอนที่ใกล้จะส่งออกอันนี้นี่คือใบจริงนะครับ เขาเรียกว่า export permit ใบอนุญาตส่งออกนะฮะใบอนุญาตส่งออกนี่ นำเข้าโดยPeople D Democratic Republic ลาวนะครับตัวนี้คือประเทศลาวนำเข้าแล้วก็ประเทศที่ คนที่ส่งออกก็คือหงมู่ไทยแลนด์ส่งออกอันนี้คือต้นกล้าผมส่งออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ รวมละ 300,000 ต้นประทับตาโดยกรมวิชาการเกษตรทุกอย่าง 300,000 ต้นผมส่งออกตอนนี้ประมาณ1 ล้านต้นนะฮะส่งออกต้นกล้าเพราะอะไรเราถึงทำแบบนี้ครับเราอยากทดสอบว่าต้นกล้าที่สูงขนาดนี้มันส่งออกได้ไหม ถ้าต้นกล้าส่งออกได้ ของที่มันขึ้นทะเบียนถูกต้องทุกอย่างเนี่ยตามกฎหมายถูกต้องเลยนะมันจะส่งออกได้จริงไหมปรากฏว่าส่งออกได้จริงตอนนี้ส่งออกไปเรียบร้อยละ1 ล้านต้นทั้งพม่าทั้งลาวส่งออกได้สุดท้ายเวลาเราปลูกมาแล้วไม้ก็ส่งออกได้เช่นเดียวกันเพราะขนาดต้นกล้ายังส่งออกได้ในเมื่อของที่ถูกกฎหมายนะครับยังไงมันก็ถูกกฎหมายยังไงมันก็ส่งออกได้ 100% ให้ความมั่นใจเกษตรกรนะครับว่าตัวนี้มันสามารถที่จะเพิ่มรายได้ให้กับพี่น้องชาวสวนปาล์มนะปาล์มน้ำมันท่านปลูกปาล์มน้ำมันไว้แล้วท่านพื้นที่ท่านใช้อย่างคุ้มค่าที่สุดแบบนี้แบบของพี่วิสุทธ์เนี่ยอย่างน้อยๆพี่ได้รายได้จากปาล์มน้ำมันไปเรื่อยๆเรื่อยๆ10 ปีผ่านไปนะครับ10 ปี12 ปี15 ปีก็ได้หรือพี่วิสุทธ์จะเก็บไว้ขายตอนอายุ25 ปีก็ได้พร้อมกับปาล์ม
ใช่ใช่
มันยิ่งมูลค่าเพิ่มสูงผมว่าถ้า25 ปีนะน่าจะคนโอบอะนะตัวนี้ถ้าคนโอบเนี่ย
ต้น ถ้าต้นใหญ่ก็ลายมากแหละผมว่า
ไม่ใช่ลายมากอย่างเดียวครับ
ลายสวย
ลายสวยจัดแล้วอยู่ที่ราคาอยู่ที่2 ล้านบาทขึ้นไป
ใช่ใช่
2 ล้านบาทขึ้นไปถ้า20 กว่าปีนะ อันนี้คือเป็นราคาจริงที่เราไปดูที่จีนแล้วก็เวียดนามมาเราก็เห็นว่าไอ้10-20 ปีเนี่ยคนไทยเวลาปลูกสมมติว่าปลูกยางพาราเราก็ปลูก10-20 ปีถึงตัดขายได้อย่างเงี้ยมันก็20 ปีเหมือนกันนะ ต้นหนึ่งเป็นล้าน2 ล้านบาท10 ต้นก็เป็น10 ล้าน
คือผมมันสนใจเรื่องไม้เพราะว่าผมมันทำเฟอร์นิเจอร์อยู่ด้วย
ครับ อ๋อครับผม
เดิมพ่อผมทำเป็นคนทำเรือ
ครับผม
ทำเรือขุดเรือกับไม้ต้นใหญ่นี่แหละ
ครับครับ
ไม้ต้นใหญ่ขุดเอาแต่ เนื้อแก่นมัน
ครับผม
ทำเรือ
อ๋อเรือนี่เรือทะเล
เรือหางเรือทะเลเรือวิ่งในคลองนี่แหละ
เรือทะเลเรือหาปลานะฮะเรือกอและเรืออะไรพวกเนี้ย
ครับผมครับ ใช่
ครับผม
ทั้งใหญ่ทั้งเล็กแกทำอ่ะ
ก็เลยสนใจในเรื่องไม้
ใช่
ปลูกปาล์มยังไงก็ต้องปลูกไม้
ผมก็เลยมาทำเฟอร์นิเจอร์
<laughs> ครับ
ช่วงนี้ผมทิ้งไปแล้วผมหันมาทำสวนอย่างเดียว
ครับผมก็ฝากไว้นะครับ
ครับ
อาจจะเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่แพงที่สุดในประเทศไทยก็ได้ครับมันอยู่ที่วัตถุดิบนะ
ใช่ ใช่
เรามีวัตถุดิบที่ดีลายสวยขนาดนั้นเนี่ยคนที่ทำเฟอร์นิเจอร์มาจะรู้นะครับเคยไปเห็น ลายไม้นะครับของไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยคุณเห็นแล้วคุณจะน้ำลายไหลเลยนะครับเพราะมันลายมันสวยมากสวยมากๆจริงๆสวยกว่าไม้สักด้วยซ้ำนะฮะ
ลายสวยลาย คลิปต่างประเทศของเวียดนามผมแลตลอด
ครับผม
ดูตลอด
ครับ
ก็แจ้งเตือนมาทุกวันที่เขาออกขายอ่ะ
ดีครับดีมาก
ทั้งที่ขายเป็นไม้ที่เกลาแล้วอ่ะ
ครับ
แทะกับพีแล้ว
ใช่
แล้วก็ทำเฟอร์นิเจอร์ผมติดตามตลอดแล้วก็ผมก็กดไอ้แจ้งเตือนเขาเขาก็แจ้งเตือนให้ผมได้ดูตลอดเพราะว่ามั่นใจไง
ครับ ครับผม ครับ มั่นใจว่านี่แหละอยู่กับเรา
เพราะ ใช่
อยู่กับเราก็มี
เราก็เลี้ยงดูไปไอ้นู่นเขากำลังขายเราเดี๋ยวของเราก็ถึงตาเรามั่งแหละ
ครับ เขาขายกันไปถึง เขาขายไปถึงไหนกันแล้วนะ
ใช่ ผมดูตลอด
ฝากพี่วิสุทธิ์ไว้ด้วยนะครับ คือมันเป็นการให้ทานนะครับหมายถึงว่าเรา
ครับผม
ให้ความรู้เป็นวิทยาทานอย่างสมมติวันนี้คุณวิสุทธิ์พูดไปเนี่ยมีคนดูทั้งประเทศไทยนะครับมีคนดูเกษตรกรที่ดูเนี่ยเวลาเขาไปปลูกแล้ววันหนึ่งเขามีเงินล้านจากไอ้สิ่งที่พี่วิสุทธิ์แนะนำเนี่ยนั่นแหละเป็นทานที่ยิ่งใหญ่นะครับให้โอกาสคน
ใช่ครับ ครับ
ชี้แนะแนวทางที่มันจะทำเงินให้เขาได้นะฮะอันนี้ก็ถือว่าสุดยอดนะครับวันนี้เราตามมาดูที่อำเภอวิภาวดีนะครับอีกที่หนึ่งปิดทริปนี้นะครับสำหรับภาคใต้ ก็ถือว่าเป็นทริปสุดท้ายของภาคใต้แล้วพี่วิสุทธิ์รู้ไหมภาคใต้ตอนนี้นะผมทำประมาณ60คลิปแล้วดู60อาจจะเกิน
วันนั้นผมไม่อยู่ผมติดภาระอย่างแรงวันนั้น
<laughs> เพราะว่าเฉพาะภาคใต้นะภาคเหนือภาคอีสาน200กว่าคลิปนะครับเราตามไปดูทุกจังหวัดจริงๆ3จังหวัดชายแดนภาคใต้ผมก็ไปมาเรียบร้อยนะครับทริปนี้
ครับ ไปอยู่ที่สามจังหวัดภาคใต้อะ
ครับผมใช่ใช่
อยู่กี่วันได้
อยู่ประมาณ
เกือบ 10แล้วนะ
นานเหมือนกันครับหลายวันนะหลายวันครับเพราะว่าเราไปถ่ายทอดแบบว่าเกษตรกรเขาไปปลูก
ครับ
แล้วไปติดตามว่าเป็นยังไงบ้าง ถ้าปลูกแล้วขายไม่ได้ไม่มีประโยชน์ถ้าปลูกแล้วต้องสำเร็จ ไปด้วยกันผมถึงต้องตามมาคุณพี่วิสุทธิ์มั่นใจได้เลยว่าเราจะดูแลไปจนถึงขั้นที่ว่าส่งไม้ออกไปขายด้วยกัน นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่วิสุทธิ์นะครับที่กรุณาให้ทางทีมงานเรามาถ่ายทำรายการ
ครับ
เพื่อเป็นวิทยาทานนะครับแล้วก็เป็น แลกเปลี่ยนแชร์แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันระหว่างผู้ปลูกทั่วประเทศไทยทุกจังหวัดเลยพี่วิสุทธิ์กลับเข้าไปดูในYouTube นะครับตอนนี้มีทุกจังหวัด แบบนี้ผมจะขึ้นจังหวัดไว้เลยว่า
ใช่ใช่คนปลูกเยอะ
อุดรธานีหนองบัวลำพูหรือเขาปลูกกันยังไง
แต่เยอะขึ้นผมว่ามันไม่ balance หรอกมันต้องขาดตลาดเพราะว่าไอ้นี่พอโค่นไปแล้วมันอีก10
ครับ
ปี10 กว่าปีถึงจะได้มาปลูกใหม่
ใช่ไม่มีทางล้นตลาด
ไม่ล้นเลยผมว่า
ไม่มีทางล้นตลาดถ้าเมื่อไหร่ราคามันตกเราไม่ขายยิ่งโตยิ่งแพง
มันใช้ตลอดไง
ครับ
แล้วก็ไอ้เมืองจีนเป็นตลาดใหญ่เพราะว่าเป็นกว่าล้านคนใช่ไหม
1,400 ล้านครับผม
ใช่ตลาดใหญ่แล้วก็คนรวยเยอะ
ครับ
ไม่เยอะได้ไงก็เขาเป็นประเทศค้าขายไง
ครับ
ทีนี้เงินเข้าประเทศก็เศรษฐีเยอะเพราะเศรษฐีเยอะไม่ใช้หรอก
รวย ครับ
ไม้เฟอร์นิเจอร์ยางพารา
เขา เขาไม่ใช้เขาก็ใช้ตัวแพงๆครับตัวแพงๆเงินเยอะ
แพงๆดีกว่าเงินไม่รู้เอาไปไหน เงินเยอะมัน
เงินเยอะ
เลยใช้ตัวนี้ไม่ดีกว่า
ฝากมีพี่วิสุทธ์ฝากอะไรถึงเกษตรกรครับฝากไว้เลยครับว่าตัวนี้มันน่าปลูกไหมเอาถามจริง
ครับผมก็ในใจผมคิดว่าต้องเปลี่ยนแล้วล่ะครับเพราะว่าโลกยุคนี้มันเร็ว การ เทคโนโลยีต่างๆแล้วก็การผันผวนของตลาดเราต้องเปลี่ยนแล้วล่ะครับเพราะว่าถ้าเราไม่เปลี่ยน กาลเวลาจะเปลี่ยนเราเอง ทำให้เรา
เราไม่แข่งเขาเขามาแข่งเราเอง
ใช่เราจะตกยุค เพราะว่าโลกมันหมุนเร็ว เดี๋ยวนี้เครื่องยนต์น้ำมันมันจะโละแล้วไง
ใช่
ไฟฟ้าจะขึ้นมาอีกแล้ว
เจ๊งหมด
แล้ว
<laughs>
คิดดูสิครับเพราะว่า โลกมันเปลี่ยนมันหมุนไวแล้วก็ อากาศของโลกมันจะทำให้การเปลี่ยนแปลงของโลกมันเสื่อมทีนี้เขาต้องใช้ไฟฟ้าเข้ามา แล้วทีนี้การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ถ้าเราตามไม่ทันเราจะตกยุค เพราะว่ามันแพงขึ้นทุกอย่างอะเศรษฐกิจมันจะแพงขึ้นไม่ว่าจะเป็นข้าวของเครื่องใช้อาหารการกิน ถ้าเรามัวแต่ปาล์มแต่ยางเราไม่ใช่ว่าไม่ดีปาล์มยาง
ดีครับ ตัวนี้ก็ยังทำอยู่
ดีมันก็ดี ก็ทำอยู่
แต่ต้องเอาตัวอื่นมาเสริม
มาเสริม
ครับ
ครับถึงเวลาครับต้องเปลี่ยนแปลงก็ฝากพี่น้องทุกคนนะครับ
ให้มันดีกว่าเดิม
มาลองปลูกพยุง ไหหลำแล้วก็พยุงเวียดนามนะครับ ไม้ตัวนี้เป็นไม้เศรษฐกิจผมเล็งเห็นแล้วว่าเศรษฐกิจต่อไปมันจะต้องดี ต้องมีโอกาสมา สู่เกษตรกรเพราะว่าเงินส่วนนี้มันดีมากอ่ะเพราะว่าตลาดหลักก็คือประเทศจีนนะครับ
สุดท้ายอยู่ที่ราคา
ใช่อยู่ที่ราคา
สุดท้ายอยู่ที่ตลาดนะครับ
เป็นไม้ที่ลายสวยแล้วก็ การบริโภคเขาจะนิยมมากนะครับ เพราะว่าเมืองจีนเขาเป็น ตลาดหลัก เขามีความเชื่อเกี่ยวกับไม้มงคล
ครับผมใช่เป็นไม้มงคล
นะไม้มงคลแล้วก็ลายสวย ทำเฟอร์นิเจอร์ซื้อเฟอร์นิเจอร์ทั้งทีซื้อเฟอร์นิเจอร์ที่มีมงคลมีคุณภาพที่ดีลายสวย ตรงนี้แหละครับน่าสนใจ
ครับผม
ก็ฝากพี่น้องนะครับ
ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณอีกครั้งครับคุณพี่วิสุทธ์ขอบคุณมากๆครับก็ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับเห็นแล้วนะฮะเราพามาดูแล้วทั้งปาล์มน้ำมันทั้งสวนยางพาราทั้งสวนแปลงผสมแปลงทุเรียนมีหมดนะครับตัวนี้สามารถเสริมได้มันจะใช้เวลาถึง10
ครับผม ครับ ครับ
ปีก็จริงแต่ว่าเราเสริมจากที่เราปลูกอยู่แล้วนะครับหรือบางท่านก็ปลูกตัวนี้เป็นล่ำเป็นสันจริงๆอย่างคุณพี่เรืองวิทย์นะฮะก็ได้ผลจริงๆ1 ปี 9 เดือนเท่านั้นนะครับประมาณแขนนะฮะอันนี้ก็1 ปี 9 เดือนเหมือนกันแต่ว่าเรามีรายได้จากปาล์มน้ำมันนะครับเราไม่ได้จำเป็นจะต้องแบบจริงจังเหมือนคุณเรืองวิทย์นะฮะคุณเรืองวิทย์ก็ปลูกมะนาวปลูกอะไรก็มีรายได้ของเขาอยู่นะฮะ
เส
เสริม
ริมภายหลังนั่น
รอบทริปนี้ถือว่าเป็นทริปสุดท้ายของภาคใต้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่รอบหน้ามีโอกาสนะครับมีโอกาสเรากลับลงมาถ่ายทำแน่นอนแล้วก็มาติดตามเกษตรกรถ้าปลูกแล้วขายไม่ได้ถ้าปลูกแล้วมันไม่ได้ ไม่ประสบความสำเร็จก็ไม่มีประโยชน์ที่จะปลูกนะฮะถ้าปลูกแล้วต้องได้เราต้องตามมาดูครับในเมื่อเราเป็นคนส่งเสริมให้ปลูกเราก็ต้องตามมาดูอันนี้ให้ความมั่นใจเกษตรกรทุกจังหวัดทั่วทั้งประเทศไทยเจอเราแน่นอนนะครับเจอหงมู่แน่นอน ส่งเสริมแล้วต้องได้ต้องขายได้นะครับต้องทำเงินให้เกษตรกรได้สำหรับวันนี้ขอบคุณมากและสวัสดีครับ